พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม สองพันสามร้อยหกสิบหก คน ส่วนผู้ที่ติดเชื้อเข้าข่ายด้วยการตรวจด้วยชุดตรวจ เอ ที เค มี สามพันแปดร้อยสี่สิบสาม คน มีผู้ที่อยู่ระหว่างการรักษา สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยสี่ คน ในจำนวนนี้มีอาการหนัก เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด คน ต้องใส่ท่อช่วยหายใจ สามร้อยยี่สิบเก้า คน อัตราการครองเตียงในกลุ่มผู้ป่วยอาการระดับ สอง ถึงระดับ สาม หรือกลุ่มสีเหลืองสีแดงอยู่ที่ร้อยละ สิบเอ็ดจุดหก ยอดเสียชีวิตเมื่อวานนี้อยู่ที่ ยี่สิบ รายนะคะ มีอายุตั้งแต่ หนึ่ง ปีถึง เก้าสิบสี่ ปี เป็นกลุ่มของผู้สูงอายุและมีโรคประจำตัวร้อยละ เก้าสิบห้า อัตราการเสียชีวิตเฉลี่ยย้อนหลัง เจ็ด วันอยู่ที่ สอง รายต่อล้านประชากรค่ะ สำหรับจังหวัดที่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่สูงสุดอันดับหนึ่งยังคงเป็นกรุงเทพมหานคร หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด คน ชลบุรี หนึ่งร้อยหกสิบแปด คน สมุทรปราการ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คน ศรีสะเกษ ห้าสิบหก คน และอุบลราชธานี ห้าสิบสาม คน ส่วนการรายงานผู้ป่วยรายใหม่ มีอาการต้องเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลหลักหน่วย สามสิบสอง จังหวัด และไม่มีรายงานผู้ป่วยโควิด สิบเก้า อยู่ สิบแปด จังหวัดค่ะ ขณะที่อธิบดีกรมการแพทย์ นายแพทย์สมศักดิ์อักขสินได้เปิดเผยถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอน ตัวสายพันธุ์ย่อย บี เอ จุด สี่ และ บี เอ จุด ห้า ว่าในช่วง สอง สัปดาห์มานี้ โรงพยาบาลในสังกัดเกือบทุกแห่ง เช่น โรงพยาบาลราชวิถี โรงพยาบาลเลิศศิลป์ และโรงพยาบาลนพรัตน์ราชธานี มีจำนวนผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว จากวันละประมาณร้อยคนเพิ่มเป็น สองร้อย คน ส่งผลทำให้ต้องเพิ่มบุคลากรทางการแพทย์ และขยายเตียง ไอ ซี ยู เพื่อรองรับผู้ป่วยหนักเพิ่มขึ้น